วันนี้ผมอยากชวนคุณมาทำสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากในชีวิตการทำงานของเรา ไม่ใช่การตั้งเป้าหมายใหม่ ไม่ใช่การเรียน skill ใหม่ แต่คือ การมองสิ่งเดิมในมุมใหม่ ในโลกที่เปลี่ยนเร็วขึ้นทุกวัน ข้อมูลทะลักเข้ามาทุกนาที เราทุกคนถูกกดดันให้คิดเร็ว ทำเร็ว ตัดสินเร็ว แต่สิ่งที่หายไปในกระแสนี้คือ ความสามารถในการคิดอย่างมีมิติ หรือที่เรียกว่า lateral thinking ลองถามตัวเองดูครับ คุณเคยเผชิญปัญหาที่เหมือนเดิมซ้ำๆไหม ประชุมเรื่องเดิม แต่จบแบบเดิม เปลี่ยนทีม เปลี่ยนเครื่องมือ แต่ปัญหาก็กลับมาอีก ฮ่า นั่นแหละ คือสัญญาณว่าเรายังอยู่ในกรอบความคิดเดิม สวัสดีครับคุณผู้ฟัง และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม
ที่นี่คือพื้นที่เล็กๆ ที่เราจะค่อยๆ พูดกันด้วยใจ เพื่อให้คุณได้ยินเสียงกระซิบจากข้างในตัวเองอีกครั้ง วันนี้เราจะพูดถึง ห้า พลังที่ผู้นำยุคใหม่ต้องฝึก ตั้งแต่การเข้าใจความขัดแย้ง การทำงานเป็นทีม การเป็นแรงบันดาลใจ การคิดนอกกรอบจริงๆ และสุดท้ายคือการจัดการความรู้ให้เติบโตต่อไป อย่าเพิ่งรีบคิดว่า ผมไม่ใช่ผู้นำ เพราะคำว่าผู้นำไม่ได้หมายถึงตำแหน่ง แต่มันหมายถึงใครก็ตามที่เริ่มต้นจากการนำตัวเองได้ ถ้าพร้อมแล้ว หายใจลึกๆนะครับ ฟังเสียงของตัวเองในตอนนี้ แล้วเราจะเริ่มเดินทางไปพร้อมกัน ในโลกของการคิดนอกกรอบ
หนึ่ง. การบริหารจัดการความขัดแย้ง เปลี่ยนความแตกแยกเป็นความเข้าใจ ทุกความขัดแย้งเริ่มต้นจากความเข้าใจต่าง ไม่ใช่ความเกลียดชัง ลองนึกถึงตอนคุณทำงานในทีม มีคนหนึ่งชอบพูดตรงๆ จนดูแรง อีกคนพูดน้อยแต่คิดเยอะ อีกคนพอมีปัญหาก็เลือกจะเงียบ หลายครั้งความแตกต่างเหล่านี้กลายเป็นเชื้อเพลิงแห่งความตึงเครียด แต่ผู้นำที่เข้าใจ lateral thinking จะไม่รีบตัดสินว่า ใครถูก ใครผิด เขาจะเริ่มจากการตั้งคำถามว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น หนึ่งจุดหนึ่ง เข้าใจรากของความขัดแย้ง ไม่ใช่แค่เหตุผลบนผิวหน้า ปัญหาส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ที่เนื้อหา แต่คือความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ ตัวอย่างเช่น ในทีมหนึ่งมีพนักงานชื่อเมย์ เธอมักจะพูดสวนหัวหน้าทันที เมื่อมีการเสนอแผนใหม่ ทุกคนมองว่าเมย์ดื้อ แต่จริงๆ แล้ว เมย์แค่รู้สึกว่า เธอไม่เคยถูกฟัง ผู้นำที่มองเห็นแบบนี้จะเข้าใจว่า ความขัดแย้งเท่ากับความต้องการที่จะได้รับการยอมรับ การฟังเสียงข้างในของอีกฝ่าย คือจุดเริ่มต้นของความเข้าใจ หนึ่งจุดสอง ใช้ความเห็นต่างเป็นเชื้อเพลิงสร้างไอเดียใหม่ ลองมองความขัดแย้งเหมือนการขัดหินให้เกิดประกาย มันอาจเจ็บ แต่ถ้าขัดถูกจังหวะ มันจะเป็นประกายไฟแห่งไอเดีย เคยไหมครับ ประชุมทีมที่เสียงดังแทบทะลุกระจก แต่สุดท้ายกลับได้ไอเดียสุดเจ๋งออกมา เพราะแท้จริงแล้ว ความขัดแย้งไม่ได้ทำลายทีม ถ้าเราบริหารมันเป็น มันจะสร้างสมดุลของความคิด ผู้นำที่เก่ง ไม่ใช่คนที่ดับไฟได้เร็วที่สุด แต่คือคนที่ใช้ไฟให้เกิดแสงมากกว่าความร้อน
สอง. ทักษะการทำงานเป็นทีม เมื่อรวมพลังคือความสำเร็จ ลองคิดถึงวงดนตรีนะครับ ไม่มีใครเล่นได้ทุกเครื่องมือ แต่ทุกคนเล่นให้เข้ากันได้ ทีมงานก็เหมือนกัน ไม่ต้องเหมือนกันทุกคน แต่ต้องเห็นค่าของความต่าง สองจุดหนึ่ง ทีมที่ดีไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกคน ผมเคยเห็นบริษัทหนึ่งที่หัวหน้าชอบพูดว่า ผมอยากได้คนคิดเหมือนผม แต่คุณรู้ไหมครับ ทีมแบบนั้นจะไม่มีวันเติบโต เพราะถ้าทุกคนคิดเหมือนกัน ทีมจะไม่มีมุมใหม่ให้ขยาย การมีคนคิดต่างในทีม ไม่ใช่ภัย แต่คือวัคซีน มันป้องกันการตัดสินใจที่มองข้างเดียว <laughs> บางทีคนที่เราเถียงด้วยบ่อยที่สุด คือคนที่ช่วยเรามากที่สุด ในวันที่เรามองไม่เห็นมุมอื่น สองจุดสอง ฟังเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่ฟังเพื่อแย้ง เวลาประชุมเรามักฟังเพื่อรอพูดต่อ แต่ผู้นำที่ใช้ lateral thinking จะฟังแบบตั้งใจ เขาจะฟังเพื่อเข้าใจมุมมอง ไม่ใช่เพื่อหาช่องโต้แย้ง เพราะเมื่อคนในทีมรู้สึกว่าเสียงของเขาถูกฟัง เขาจะเริ่มพูดด้วยหัวใจ ไม่ใช่อีโก้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของทีมที่มีพลังจริง ๆ
สาม. การเป็นผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจ นำด้วยใจ ไม่ใช่ตำแหน่ง หลายคนเข้าใจผิดว่า การเป็นผู้นำหมายถึงการมีตำแหน่ง มีอำนาจ มีสิทธิ์สั่งคนอื่น แต่ในความเป็นจริงแล้ว การเป็นผู้นำที่แท้จริง มันคือศิลปะของการปลุกพลังคนอื่น ให้เขาอยากลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆ ด้วยใจตัวเอง ลองนึกภาพคุณตอนอยู่ในทีมที่มีหัวหน้าสองแบบครับ แบบแรก สั่งเก่ง ควบคุมเก่ง แต่ไม่มีใครอยากตาม แบบที่สอง พูดน้อย แต่ทุกครั้งที่เขาพูด คุณอยากฟัง อยากลุกขึ้นมาทำให้ได้ คุณรู้ไหมครับว่าความต่างของทั้งสองแบบคืออะไร มันไม่ใช่ตำแหน่ง แต่คือพลังใจที่หัวหน้าแบบที่สองส่งออกมาโดยไม่ต้องพูดเยอะเลย สามจุดหนึ่ง พลังของผู้นำที่รับฟังมากกว่าสั่ง ผมอยากเล่าเรื่องของเมย์หัวหน้าทีมการตลาดวัย สามสิบสาม ปีในบริษัทสตาร์ทอัพ ตอนแรกเธอเชื่อว่าการสั่งให้เร็วที่สุด คือการทำให้ทีมเดินไวที่สุด แต่หลังจากเจอภาวะเครียด ทีมหมดไฟ และผลงานตก เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า หรือบางทีฉันอาจจะฟังน้อยไป เธอลองเปลี่ยนวิธีใหม่ เธอนัดคุยกับทีมทุกสัปดาห์ โดยไม่พูดเรื่องงานเลย เธอถามว่ามีอะไรที่ทำให้เหนื่อยไหม เราชอบสิ่งที่ทำอยู่ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นคือทีมเริ่มเปิดใจ และภายใน สาม เดือน ผลงานของทีมเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยไม่มีใครลาออกอีกเลย ผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจไม่ใช่คนที่พูดเก่ง แต่คือคนที่ฟังจนเข้าใจ แล้วพูดเท่าที่จำเป็น สามจุดสอง แรงบันดาลใจเริ่มจากความจริงใจ คุณรู้ไหมครับ คนเราจะตามใครบางคนจริง ๆ ได้ ก็ต่อเมื่อเชื่อใจ ไม่ใช่เชื่อว่าเขาเก่งที่สุด แต่เชื่อว่าเขาจริงใจที่สุด ผมเคยเจอหัวหน้าคนหนึ่ง เขาไม่ใช่คนพูดหวานเลย แต่ทุกครั้งที่ทีมล้มเหลว เขาจะเป็นคนแรกที่พูดว่า มันเป็นความรับผิดชอบของฉัน และเมื่อทีมสำเร็จ เขาจะพูดเสมอว่า มันเป็นฝีมือของพวกคุณ นั่นแหละครับ คือ leadership by heart ผู้นำที่ไม่ต้องมีตำแหน่ง แต่มีพลังของความเป็นมนุษย์ และเชื่อไหมครับว่า แรงบันดาลใจมันแพร่ได้ เหมือนไฟเล็กๆ ที่ลามต่อกัน จากคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่ง จนวันหนึ่งทีมทั้งทีมเริ่มลุกขึ้นด้วยใจของตัวเอง ตัวอย่างเหตุการณ์เมื่อหัวหน้าไม่ใช่คนสั่ง แต่เป็นคนจุดไฟ บริษัทหนึ่งกำลังเผชิญช่วงเวลาที่ยากที่สุด ยอดขายตก กำลังใจทีมต่ำ ทุกคนเริ่มเงียบ จนวันหนึ่งหัวหน้าทีมลุกขึ้นกลางที่ประชุมแล้วพูดว่า ผมไม่รู้ว่าเราจะผ่านมันได้ยังไง แต่ผมเชื่อว่าเราทำได้ เพราะพวกคุณคือคนที่ดีที่สุดที่ผมเคยร่วมงานด้วย จากวันนั้นไม่มีใครบ่นเรื่องงานอีกเลย ทุกคนกลับไปทำหน้าที่ของตัวเอง ด้วยใจที่อยากทำไม่ใช่จำใจทำแรงบันดาลใจไม่ใช่เรื่องของคำพูดสวยหรู แต่มันคือความรู้สึกที่ซื่อสัตย์ที่เราส่งให้กันในวันที่ยากที่สุด
เทคนิค สาม สเต็ปสร้างแรงบันดาลใจให้ทีม หนึ่ง. พูดในเวลาที่ใช่ ไม่ใช่พูดตลอดเวลา ความเงียบบางครั้งมีพลังมากกว่าคำพูด สอง. แชร์เรื่องราวของตัวเอง ไม่ต้องสมบูรณ์ แค่จริงใจ สาม. เชื่อในทีมให้มากกว่าที่พวกเขาเชื่อตัวเอง เพราะคนเราจะกล้าเมื่อรู้ว่ามีคนเชื่อในตัวเขา เพราะสุดท้าย ผู้นำที่แท้จริงไม่ได้สร้างด้วยคำสั่ง แต่สร้างด้วยหัวใจที่เปิด และความเชื่อที่ส่งต่อ และนั่นแหละครับ คือจุดที่แรงบันดาลใจเริ่มก่อตัว จากจุดเล็กๆ ที่เรียกว่าความเข้าใจ จนกลายเป็นคลื่นที่ผลักทั้งทีมไปข้างหน้า เพราะเมื่อหัวใจของผู้นำเชื่อมั่น หัวใจของทีมก็กล้าลงมือ
สี่. ทักษะการคิดนอกกรอบ Lateral Thinking มองปัญหาในมุมใหม่ ถ้าคุณใช้กรอบเดิมๆแก้ปัญหาเดิมๆ คุณจะไม่มีวันเจอคำตอบใหม่ ทุกวันนี้เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยปัญหาใหม่ทุกวัน แต่เรายังพยายามใช้วิธีคิดเก่าในการแก้มันอยู่ และนั่นแหละครับ ที่ทำให้คนจำนวนมากติดอยู่ที่เดิม สี่จุดหนึ่ง เปลี่ยนกรอบคิดให้กลายเป็นประตูสู่ไอเดียใหม่ ผมอยากชวนคุณนึกถึงช่วงที่คุณทำงาน เจอปัญหายากๆสักเรื่องหนึ่ง เช่น โปรเจกต์ที่ไม่คืบ งบไม่พอ ทีมไม่ลงรอยกัน คุณรู้สึกยังไง ส่วนใหญ่เรามักจะเริ่มด้วยคำว่า มันเป็นไปไม่ได้ แต่ lateral thinking บอกเราว่า อย่าถามว่าทำไมมันถึงไม่ได้ ให้ถามว่าเราจะทำให้มันได้ด้วยวิธีอื่นยังไง ผมขอยกตัวอย่างจริงครับ บริษัทหนึ่งในเชียงใหม่เป็นสตาร์ทอัพเล็กๆ ทำธุรกิจขายกาแฟออนไลน์ ปัญหาคืองบน้อย ไม่มีหน้าร้าน ไม่มีเงินยิงโฆษณา คนส่วนใหญ่คงคิดว่าก็จบแล้วใช่ไหมครับ แต่เจ้าของร้านชื่อต้นกลับคิดต่าง เขาไปขอความร่วมมือกับบาริสต้าจากร้านกาแฟ สิบ ร้านในเมือง แล้วบอกพวกเขาว่า ขอแค่ช่วยเล่าเรื่องรสชาติกาแฟเราผ่านวิดีโอสั้นๆ ต้นไม่จ่ายเงินเลยครับ เขาแค่ให้กาแฟฟรีแลกกับความจริงใจ ผลคือในหนึ่งเดือนมียอดสั่งออนไลน์เพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เพราะงบ แต่เพราะมุมมองใหม่
<laughs> นี่แหละครับ กาแฟแก้วเดิมแต่เสิร์ฟด้วยวิธีใหม่ และโลกก็จำได้
สี่จุดสอง สาม ขั้นฝึก Lateral Thinking ให้เกิดในชีวิตจริง หนึ่ง. หยุดก่อนตอบ Pause before react ทุกครั้งที่เจอปัญหา อย่าเพิ่งตอบว่าไม่ได้ ให้เงียบไว้ ห้า วินาที แล้วถามตัวเองว่า ถ้าฉันไม่กลัวผิดพลาดเลย ฉันจะลองทำแบบไหน นี่คือจุดเริ่มต้นของไอเดียใหม่ สอง. ใช้มุมมองของคนนอกวงการ ถ้าคุณทำงานในวงการเดิมมานาน ลองถามคนที่ไม่รู้อะไรเลยในวงการคุณ เพราะบางครั้งคนที่ไม่รู้อะไรเลย กลับเห็นสิ่งที่เรามองข้ามมาตลอด สาม. เชื่อมของที่ดูไม่เกี่ยวกัน คนที่คิดนอกกรอบมักจะเชื่อมโลกสองใบเข้าด้วยกัน เหมือนสตีฟ จ็อบส์ที่เรียน calligraphy แล้วนำมาสร้างฟอนต์ให้คอมพิวเตอร์ ความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้เกิดจากของใหม่ แต่มันเกิดจากการต่อจุดที่ยังไม่มีใครต่อ เรื่องเล่าจริง เมื่อวิศวกรคิดแบบศิลปิน มีวิศวกรคนหนึ่งชื่อพีม เขาทำงานในโรงงานผลิตเครื่องจักรมานานกว่า สิบ ปี อยู่ดีๆ บริษัทบอกให้เขาออกแบบเครื่องจักรที่ลดเสียงได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์เขาคิดจนหัวจะระเบิดแต่ไม่เจอทางเลย จนวันหนึ่ง เขาเดินผ่านสวนในบริษัท เห็นเด็กกำลังเป่าขลุ่ย เสียงขลุ่ยนั้น นุ่ม ลื่น และเบากว่าที่คิด เขาหยุดฟังแล้วคิดว่า ถ้าอากาศไหลในเครื่องจักร เหมือนเสียงที่ไหลในขลุ่ย มันจะเบาลงไหม และนั่นคือจุดที่เขาออกแบบท่ออากาศแบบเกลียวเสียง ซึ่งทำให้เสียงเครื่องจักรลดลงได้จริงถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์บริษัทประหยัดงบไปหลายล้านบาท นี่แหละครับ Lateral Thinking ในชีวิตจริง มันไม่ได้เกิดในห้องประชุม แต่มันเกิดในช่วงเวลาที่เราเปิดใจฟังสิ่งรอบตัว และถามตัวเองว่า ถ้าเราไม่กลัวที่จะผิดเลย เราจะลองทำแบบไหน
เทคนิคคิดนอกกรอบที่ใช้ได้ทันที ถ้าคุณอยากฝึกวันนี้เลย ผมมี สาม เทคนิคง่ายๆ หนึ่ง. เขียนปัญหาลงบนกระดาษ แล้วถามว่าถ้ามันกลับด้านล่ะ เช่น ถ้าเราขายไม่ออก ถึง ถ้าเราไม่ต้องขายเลยล่ะ บางทีคำตอบอยู่ตรงข้ามกับสิ่งที่เราคิด สอง. เดินออกจากโต๊ะทำงาน เพราะไอเดียใหม่ไม่เกิดบนเก้าอี้ตัวเดิม การเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเท่ากับการเปลี่ยนกรอบคิด สาม. ตั้งคำถามโง่ๆให้ตัวเองทุกวัน เพราะทุกคำถามที่ดูโง่มักนำไปสู่คำตอบที่เฉียบที่สุด เพราะการคิดนอกกรอบไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ แต่มันคือกล้ามเนื้อทางความคิดที่ต้องฝึกทุกวัน ทุกครั้งที่คุณถามคำถามใหม่ คุณกำลังสร้างเส้นทางประสาทใหม่ในสมอง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณไม่เหมือนใคร อย่ากลัวที่จะคิดต่างครับ เพราะโลกที่เราอยู่ทุกวันนี้ ถูกสร้างขึ้นโดยคนที่กล้าคิดต่างทั้งนั้น และใครจะรู้ บางทีคำตอบใหม่ของชีวิตคุณ อาจอยู่ในคำถามที่คุณยังไม่เคยกล้าถามก็ได้
การจัดการความรู้ จัดระเบียบสิ่งที่เรียนรู้ หลังจากเราผ่านพลังของการคิดนอกกรอบมาแล้ว ลมหายใจตอนนี้อาจเริ่มช้าลงนิดหนึ่งใช่ไหมครับ และนั่นแหละครับ คือจังหวะของการรับรู้ จังหวะที่สมองเริ่มย่อยสิ่งที่เราเรียนรู้ และหัวใจเริ่มซึมซับว่า อะไรที่สำคัญสำหรับเราจริงๆ การจัดการความรู้ไม่ใช่แค่จำ แต่คือการจัดวางให้ใช้ได้จริง หลายคนเรียนรู้ตลอดเวลา อ่าน ฟัง ดูคอร์ส วิดีโอหนังสือเต็มไปหมด แต่กลับรู้สึกว่ามันไม่เชื่อมกัน บางครั้งเราเก็บข้อมูลไว้เหมือนลิ้นชักที่ไม่ได้จัด พอจะใช้จริง หายครับ นี่แหละคือเหตุผลที่การจัดการความรู้สำคัญกว่าการเรียนรู้เองด้วยซ้ำ ลองจินตนาการว่าสมองเราคือห้องสมุดเล็กๆ ถ้าเราไม่จัดเรียงหนังสือ มันก็แค่กองกระดาษ แต่ถ้าเราจัดหมวดหมู่ มันจะกลายเป็นคลังแห่งปัญญาที่เรียกใช้ได้ทุกเมื่อ ขั้นตอนง่ายๆที่ผู้นำใช้จัดการความรู้ได้อย่างมีระบบ ฉันอยากชวนทุกคนลองสามขั้นตอนที่ผู้นำหลายคนใช้จริง เพื่อเปลี่ยนสิ่งที่เรียนรู้ให้กลายเป็นพลังแห่งการเติบโต หยุดเพื่อทบทวน เรามักคิดว่าความรู้เกิดจากการทำเยอะๆ แต่แท้จริงแล้ว ความเข้าใจลึกๆ มักเกิดตอนหยุด หยุดเพื่อมองย้อนว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไร อะไรคือสิ่งที่เราทำดี และอะไรคือสิ่งที่เรายังอยากลองใหม่ บันทึกเพื่อเรียบเรียง ผู้นำเก่งๆ จะไม่ปล่อยให้บทเรียนหายไปกับเวลา เขาจะเขียนลงสมุดหรือพิมพ์ในโน้ตส์แล้วเขียนว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ เพราะการเขียนคือการสื่อสารกับตัวเอง มันช่วยให้เรามองเห็นแปะรูปในชีวิต และทำให้สมองเชื่อมโยงความรู้ได้ไวขึ้น แชร์เพื่อยืนยันความเข้าใจ
เมื่อเราเล่าให้คนอื่นฟัง ไม่ว่าจะเป็นทีม เพื่อนหรือแม้แต่คนในครอบครัว เรากำลังทดสอบความเข้าใจของตัวเอง เคยไหมคะ เวลาจะอธิบายอะไรแล้วพูดไปพูดมา ถึงรู้ตัวว่าอ๋อจริงๆ แล้วเราเพิ่งเข้าใจมันตอนนี้นี่เอง นั่นแหละครับ คือพลังของการแชร์
เรื่องเล่า ผู้จัดการที่เรียนรู้จากการสอน มีผู้จัดการคนหนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีชื่อดัง เขาเล่าว่าทุกครั้งที่ทีมมีโปรเจกต์ใหม่ เขาจะให้สมาชิกแต่ละคนสอนสิ่งที่ตัวเองเข้าใจ บางคนไม่มั่นใจ แต่พอพูดออกไป เขากลับพบว่าตัวเองเข้าใจสิ่งนั้นมากกว่าที่คิด หลังจากทำแบบนี้ สาม เดือน ทีมเขากลายเป็นทีมที่เรียนรู้เร็วที่สุดในองค์กร เพราะทุกคนไม่ได้เรียนแค่จากบทเรียนของตัวเอง แต่ได้เรียนจากประสบการณ์ของเพื่อนร่วมทีมด้วย ความรู้ที่มีพลังที่สุดคือความรู้ที่ถ่ายทอดได้ เมื่อคุณเริ่มจัดระเบียบสิ่งที่รู้ คุณจะเริ่มเห็นเส้นทางของตัวเองชัดขึ้น และวันหนึ่ง คุณจะพบว่า คุณไม่ใช่แค่ผู้ฟังหรือผู้เรียนรู้ แต่คุณกลายเป็นผู้ให้ความรู้โดยไม่รู้ตัว ลมหายใจสุดท้ายของตอนนี้ ลมหายใจของเราคือจังหวะของชีวิต ทุกครั้งที่เราหยุดหายใจลึกๆ ความรู้จะค่อยๆ จัดเรียงในใจเอง วันนี้คุณได้เดินทางผ่านทั้งเวลาและพลังงาน ผ่านการเรียนรู้ การนำและการคิดอย่างมีมุมใหม่ และสุดท้าย ทุกสิ่งที่คุณฟัง มันไม่ใช่แค่เสียงของ Breeze แต่มันคือเสียงของคุณเอง เสียงที่กำลังเติบโตขึ้น อย่างสงบและมั่นคง ถ้าคุณรู้สึกว่าเสียงของสายลมตอนนี้แตะใจคุณเบาๆ อย่าลืมแชร์ตอนนี้ให้ใครสักคนที่คุณอยากให้ได้แรงบันดาลใจเหมือนกัน แล้วเจอกันในตอนต่อไปของ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ